สมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์สุขภาพดีมีรายได้
อยากมีอาชีพออนไลน์ อยากมีรายได้ทางอินเทอร์เน็ต อยากได้สินค้าที่ไม่มีคู่แข่งนำมาขาย บริษัท4ไล้ฟ์คือคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่าย บริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทย บริษัท4ไล้ฟ์เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา เปิดธุรกิจมาแล้วร่วม 26 ปี ทำธุรกิจในประเทศไทยมาแล้วร่วม 15 ปีสถานการณ์ทุกวันนี้ใครๆก็อยากจะทำงานออนไลน์ อยากทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าต้องการอยากจะหลีกหนีการที่ไปอยู่ในที่ชุมชน ซึ่งมันก็เสี่ยงนะครับในการที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ ในวิกฤตก็ยังมีโอกาส นั่นคือการทำธุรกิจออนไลน์ บริษัทที่ทำธุรกิจออนไลน์ก็มีอยู่หลากหลายบริษัทนะครับ หนึ่งในบริษัทที่ผมอยากจะแนะนำที่ผมทำอยู่ นั่นก็คือบริษัท 4ไล้ฟ์ Research นะครับบริษัท 4ไล้ฟ์มีจุดเด่นนั่นก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ นั่นคือ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor ที่ทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะสมในสถานการณ์ที่ผู้คนต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะแนะนำแหละนะครับ เว็บไซต์ตอนนี้นะครับ เว็บไซต์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คือบริษัท4ไล้ฟ์เนี่ยเราทำงานอยู่ที่เมืองไทย แต่เราก็สามารถที่จะมีธุรกิจไปได้ทั่วโลกนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการอยากจะทำตลาดที่อเมริกา ประเทศอเมริกาก็มีคนไทยอาศัยอยู่นั่นเยอะนะครับ เว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ของตัวเราเองนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพของเราได้นะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับ เลือกสินค้าเลยว่าคุณต้องการอยากจะชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับ คุณก็มาเลือกดูนะครับว่าคุณชอบสินค้าตัวไหนนะครับ ซึ่งมันก็มีเยอะแยะเลยนะครับ สินค้าของบริษัท4ไล้ฟ์ส่วนใหญ่นะครับร้อยละ 80-90 นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ทั้งหมดนะครับ คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมีส่วนผสมของ Transfer Factor นั่นเองนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ไปถึง เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆก็มีนะครับ ทีนี้มาเลือกสินค้า นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดนะครับ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor Plus นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ 60 เหรียญคูณ 30 เท่ากับ 1,800 บาท ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor Plus นี่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัท 4ไล้ฟ์เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor Plus นะครับ with Zinc นะครับ ก็ผสมในส่วนของสังกะสีเข้าไปด้วยนะครับ ยังมีส่วนผสมอื่นๆนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Nano Factor สารสกัดใบมะกอก Ovo Factor ก็คือ Transfer Factor จากไข่แดงนะครับ Beta-sitosterol ชิตาเกะสารสกัดเห็ดชิตาเกะสังกะสี Ultra Factor Transfer Factor จาก colostrum นะครับว่านหางจระเข้ baker's yeast ถั่งเช่านะครับก็มีนะครับซึ่งถั่งเช่านี่ก็เป็น สมุนไพรที่ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ใน4Life Transfer Factor Plus นะครับเห็ดกระดุมบราซิลเมล็ดข้าวโอ๊ตสารสกัดจากเมล็ดข้าวโอ๊ตก็มี IP6 IP6 นี่ก็เป็นอาหารเสริมที่ผู้คนนิยมใช้กันนะครับเห็ดไมตาเกะสารสกัดเห็ดไมตาเกะนี่แหละครับก็คือส่วนผสมที่มีอยู่ใน 4Life Transfer Factor Plus 4Life Transfer Factor Plus นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด นะครับ มีส่วนผสมของ 4Life Transfer Factor Trifactor Formula รวมไปถึงสมุนไพรต่างๆที่ผมได้แนะนำให้ฟังครู่นี้นะครับพร้อมกับสังกะสีนะครับตอบสนองระบบภูมิคุ้มกันนะครับให้การรู้จักเชื้อโรคเร็วเราก็จะไม่ป่วยนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานทันที นะครับ 4Life Transfer Factor Plus นะครับให้การตอบสนองก็คือการโจมตีต่อสู้นั่นเองให้ในส่วนของข้อมูลทางการจดจำของเชื้อโรคต่างๆซึ่งก็คือเพิ่ม Memory Cell ให้กับร่างกายนั่นเองนะครับหลักๆนะครับก็คือในส่วนของ การ boost เป็นพระเอกหัวใจเลยนะครับนั่นก็คือการ boost Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell นะครับซึ่งเป็นเซลล์สำคัญในการปกป้องร่างกายของเราจากเชื้อโรคและก็จากไวรัสแล้วก็จากมะเร็งนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ active หรือว่ากระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยก็จะหายจากโรคได้เร็วนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรานะครับส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันอยู่เป็นประจำเลยเราก็จะมี Natural Killer Cell เนี่ยนะครับหรือว่า NK Cell เนี่ย เยอะอยู่ตลอดเวลานะครับโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันก็ไม่มีนะครับ และนอกจากนี้ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ยังช่วยในส่วนของการกระตุ้น B cell นะครับ B cell นี่จะให้ประโยชน์ในตอนที่ B cell สร้างแอนติบอดีนะครับซึ่งเป็นอาวุธหลักอาวุธหนักนะครับที่ใช้ปราบเชื้อโรคทุกอย่างที่มีอยู่ในร่างกายนะครับแต่ B cell นี่จะทำงานหลังจากที่ NK cell ทำงานนะครับแล้วกระตุ้น T cell นะครับกระตุ้น T cell นี้ก็คือให้ข้อมูลกับ T cell แล้วก็ทำให้ T cell นั้นมีข้อมูลในการที่จะสร้างไซโตไคน์นะครับเพื่อที่จะไปเรียกพลเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันอื่นๆมาร่วมสู้กันและนอกจากนี้นะครับก็ยังช่วยในส่วนของกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของมาโครฟาจนะครับ รับประทานง่ายๆนะครับวันละ2แคปซูลเท่านั้นเองในทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้การศึกษาการเพิ่มจำนวนของระบบภูมิคุ้มกันนะครับและก็ยังสร้างความสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันด้วยนี่คือจุดเด่นนะครับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ราคาจำหน่ายที่อเมริกานะครับก็60 ดอลลาร์นะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ 1,800 บาทนะครับผลิตภัณฑ์นี้มี50คะแนนสมมุติว่าลูกค้าที่อเมริกาซื้อคุณนะครับ50คะแนนนะครับเรามาดู50คะแนนถ้าเกิดลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นี้นะครับคุณจะได้ 25% นะครับโดยคิดจากคะแนนของผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus นี่มี50คะแนนนะครับเรามาคำนวณดูว่าคุณจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับเมื่อลูกค้าที่อเมริกาซื้อสินค้าของคุณนะครับ50คะแนนคูณ37บาทบางท่านจะงงนะครับว่าไอ้37บาทนี่มันมาจากไหน37บาทนี้มันก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนดอลลาร์กับเงินบาทนะครับ บริษัท 4Life การันตีหรือว่ารับประกันการแลกเปลี่ยนในอัตราที่37บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับแม้ว่าเงินไทยจะอ่อนค่าลงเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือว่าค่ามีค่าแข็งขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะเงินบาทแข็งขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับก็จะอยู่ที่37บาทนะครับเพราะฉะนั้น37บาทคูณอีกคูณ 25% นะครับ 25% 25% นั่นเท่ากับว่า คุณจะมีรายได้นะครับอยู่ที่462บาท50 สตางค์นะครับนี่แค่ขวดเดียวนะครับในอเมริกามีคนไทยมากมายหรือแม้แต่คนอเมริกาเองนะครับที่เขามาพบการโพสต์การแชร์การทำตลาดของคุณนะครับ หลักๆนะครับที่ผมใช้ทำการตลาดอยู่ตอนนี้ก็คือใช้ YouTube ซึ่งคุณก็สามารถที่จะมาเรียนรู้จากผมได้วิธีทำคลิปวิธีสร้างคลิปในการที่จะทำการตลาดนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่กับบริษัท4ไล้ฟ์มานานนะครับประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจนั้นผมให้คำแนะนำกับทุกๆท่านได้เป็นอย่างดีนะครับและ50คูณ37บาทคูณ 25% นะครับ462บาท50 สตางค์นะครับ462บาท50 สตางค์นะครับถ้าคุณขายวันละสัก10ขวดนะครับ ถ้าคุณขายวันละ10ขวดก็เท่ากับว่าคุณจะมีรายได้วันละ 4,625 บาท นะครับ เดือนหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งก็คูณ30เข้าไปนะครับ คุณก็จะมีรายได้เดือนละ 130,000 เดือนละ 138,750 บาทนะครับมันเป็นรายได้ที่มาก นะครับ บริษัท4ไล้ฟ์นะครับทำธุรกิจไปมากกว่า81ประเทศนะครับ 81 ประเทศ ดังนั้นโอกาสที่จะมีผู้คนสั่งซื้อสินค้าจากคุณทั่วโลกก็มีสูงนะครับสำคัญก็คือการโฆษณา การเผยแพร่ การแชร์ การแชร์ลิงก์นะครับในที่ต่างๆ เพื่อที่จะให้เว็บไซต์ของเรานั้นเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ สิ่งที่ดีๆนะครับที่นำมาฝากทุกๆท่านเกี่ยวกับธุรกิจ4ไล้ฟ์วันนี้นะครับเราก็พูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor Plus นะครับ นี่คือโอกาสดีๆนะครับของการทำธุรกิจ4ไล้ฟ์คุณทำงานอยู่ที่บ้านคุณแชร์อยู่ที่บ้าน แต่เว็บไซต์ของคุณสามารถที่จะทำรายได้ให้กับคุณได้ทั่วโลก สนใจต้องการอยากจะมาเป็นสมาชิกผู้จำหน่ายของบริษัท4ไล้ฟ์นะครับทำมากได้มาก ไม่มีการที่จะต้องกักต้องเก็บอะไรไว้นะครับทำได้ก็รับไปเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเรื่องดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ การสร้างรายได้ออนไลน์ จากเว็บไซต์ 4Life My Shop หรือว่าเว็บไซต์ของบริษัท 4Life นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ